สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Micro Learning นะคะ สำหรับ episode นี้เราจะคุยกันเรื่องสาระน่ารู้เกี่ยวกับทะเบียนบ้านค่ะ อย่างแรกเลยน้องแอนคะ เราเกริ่นไปแล้วว่าเป็นสาระน่ารู้เกี่ยวกับทะเบียนบ้าน
ค่ะ
ความหมายของทะเบียนบ้านคืออะไรคะ
ทะเบียนบ้านนะคะก็คือทะเบียนประจำบ้านแต่ละบ้านนะคะซึ่งจะแสดงข้อมูลสำคัญนะคะสองส่วนนะคะประกอบไปด้วยส่วนแรกค่ะเลขประจำบ้านนะคะส่วนส่วนที่สองเนี่ยก็คือรายการบุคคลที่อยู่ในบ้านค่ะ
ค่ะ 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 ในส่วนของเลขประจำบ้านเนี่ยค่ะ จะมีรายการหรือว่าจะมีองค์ประกอบอะไรที่สำคัญบ้าง อย่างเช่นที่เราเห็นบ่อยๆ ก็คือจะอยู่ในหน้าแรกของเล่มทะเบียนบ้านหรือว่าทะเบียนบ้านเล่มสีน้ำเงินที่เราเห็นอยู่ค่ะ
ค่ะในส่วนของเลขประจำบ้านนะคะก็จะมีรายการรายละเอียดเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรหัสประจำบ้านนะคะประเภทบ้านลักษณะบ้านรายการที่อยู่นะคะที่เป็นบ้านเลขที่หมู่ถนนตรอกซอยแขวงเขตจังหวัดนะคะรวมถึงวันที่ขอกำหนดเลขประจำบ้านด้วยค่ะ
ค่ะ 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 แล้วนอกจากเลขประจำบ้านแล้วเนี่ยค่ะ เราจะเข้าสู่ในหน้าถัดไปและก็จะเป็นในส่วนของรายการบุคคลที่อยู่ในบ้าน ในส่วนนี้มีองค์ประกอบอะไรหรือว่ามีข้อมูลอะไรบ้างคะ
ค่ะในส่วนของรายการบุคคลที่อยู่ในบ้านนะคะก็จะเป็นข้อมูลทั่วๆไปนะคะเป็นข้อมูลบุคคลบุคคลนั้นได้แก่ชื่อตัวชื่อสกุลนะคะวันเดือนปีเกิดเพศสัญชาตินะคะเลขประจำตัวประชาชนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
รวมถึงชื่อบิดามารดาด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วทุกบ้านไหมคะที่จำเป็นจะต้องมีทะเบียนบ้าน
ค่ะก็ต้องไปดูที่มาตราสามสิบสี่นะคะแห่งพระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎรนะคะพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะคะที่กำหนดไว้ว่าให้ทุกบ้านค่ะมีเลขประจำบ้านนะคะสำหรับบ้านใดนะคะที่ยังไม่มีเลขประจำบ้านนะคะก็ให้เจ้าบ้านแจ้งต่อนายทะเบียนผู้รับแจ้งนะคะเพื่อขอจัดทำเลขประจำบ้านนะคะภายในสิบห้าวันนับแต่วันที่บ้านสร้างเสร็จค่ะ
ค่ะ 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 เพราะฉะนั้นเนี่ยลำดับแรกที่เราจะต้องคำนึงถึงเลยก็คือองค์ประกอบของคำว่าบ้าน
ค่ะ
บ้านนี่มีความหมายยังไงบ้างคะ ถึงจะเรียกว่าครบองค์ประกอบและที่เราสามารถที่จะมาขอเล่มทะเบียนบ้านได้
เราก็ต้องไปดูความหมายของบ้านกันก่อนนะคะสำหรับความหมายของบ้านตามมาตราสี่นะคะแห่งพระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎรนะคะพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ค่ะระบุไว้ว่าบ้านเนี่ยหมายถึงโรงเรือนนะคะหรือสิ่งปลูกสร้างนะคะที่ใช้เป็นที่อยู่อาศัยนะคะซึ่งมีเจ้าบ้านครอบครองค่ะรวมถึงแพเรือนะคะซึ่งจอดเป็นประจำและใช้เป็นที่อยู่อาศัยประจำนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
หรือยานพาหนะอื่นนะคะซึ่งใช้เป็นที่อยู่ประจำด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วในส่วนของการขอทะเบียนบ้านล่ะคะ จะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง
การที่จะขอทะเบียนบ้านนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องไปดูก่อนค่ะว่าบ้านที่ท่านสร้างเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ไหนนะคะ
ค่ะ
ก็ให้ท่านไปติดต่อที่สำนักทะเบียนแห่งท้องที่ที่บ้านตั้งอยู่นะคะ
ค่ะ อืม
โดยที่แสดงเอกสารหลักฐานดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งก็คือเอกสารแสดงสิทธิครอบครองที่ดินที่ปลูกสร้างบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นหลักฐานการเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าการเป็นผู้เช่าที่ดินนะคะหรือว่าการได้รับอนุญาตจากเจ้าของที่ดินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่สองค่ะก็คือหนังสือขออนุญาตปลูกสร้างบ้าน
อืม
นะคะ ส่วนที่สามก็คือบัตรประจำตัวประชาชนของผู้แจ้ง ซึ่งก็คือเจ้าบ้านนั่นเองค่ะ
อืม แล้วเมื่อเราไปยื่นคำร้องแล้วค่ะ มีกำหนดเวลาไหมคะว่าเจ้าหน้าที่จะต้องดำเนินการให้ภายในกี่วันคะ
ค่ะ ก็เมื่อนำเอกสารหลักฐานครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ไปยื่นที่นายทะเบียนนะคะ นายทะเบียนก็จะตรวจสอบหลักฐานนะคะรวมทั้งตรวจสภาพบ้านนะคะ
ค่ะ
ถ้าพบว่าเอกสารหลักฐานถูกต้อง
ค่ะ
สภาพบ้านนะคะ เป็นบ้านที่สร้างเสร็จสมบูรณ์นะคะ หรือว่าสร้างเกือบเสร็จและสามารถเข้าพักอาศัยอยู่ได้อย่างเหมาะสมเนี่ยนายทะเบียนก็จะดำเนินการกำหนดเลขประจำบ้านและจะทำทะเบียนบ้านให้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งบ้านที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนะคะหรือในเขตเทศบาลเนี่ยจะมีระยะเวลาดำเนินการนะคะ
ค่ะ
ภายใน เจ็ด วันค่ะ ส่วนบ้านที่อยู่นอกเขตเทศบาลนะคะ ก็จะมีระยะเวลาดำเนินการภายใน สามสิบ วันค่ะ
ค่ะ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ ในส่วนของเจ้าบ้านเนี่ยค่ะ ที่มีหน้าที่ในการขอตัวเลขหมายประจำบ้าน
ค่ะ
แล้วเนี่ย นอกจากนี้เนี่ยค่ะ เจ้าบ้านมีหน้าที่อะไรอีกบ้างคะ
เจ้าบ้านนะคะ นอกจากจะมีหน้าที่ในการขอกำหนดเลขประจำบ้านแล้วนะคะก็ยังมีหน้าที่อื่นๆ
ค่ะ
อย่างเช่นการแจ้งย้ายที่อยู่นะคะการแจ้งย้ายเข้า
อืม
การแจ้งย้ายออก
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็รู้ไปคร่าวๆแล้วนะคะ สำหรับการขอเลขประจำบ้าน ขอเล่มทะเบียนบ้าน สำหรับ อี พี ถัดไปก็จะเป็นเรื่องที่ใกล้เคียงกันเหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นในส่วนของการคัดสำเนาทะเบียนบ้าน ซึ่งมีหลายประเภทด้วยกันนะคะ ถ้าสนใจอยากรู้ว่ามีประเภทไหนบ้าง ติดตามใน episode ถัดไปด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ